หลายคนคงเคยคิดอยากจะย้อนเวลากลับไป แก้ไขเรื่องราวในอดีต แต่ผมอยากจะบอกว่าถึงจะย้อนเวลาได้ ก็ใช่ว่าจะสามารถแก้ไขเรื่องผิดพลาดได้ เชื่อผมเถอะ ผมทำมาแล้ว และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่ปัจจุบัน
ขำอะไรอ่ะ
เปล่าก็ขำข้าว ทำไมหรอ
แล้วไป นึกว่าขำที่แอร์กดรีไวล์
เห็นแอร์หยิบเรื่องนี้มาดูทีไรนะ ก็เป็นอย่างนี้ทุกที พอจะถึงตอนจบก็กดรีไวน์ รีไวน์แล้วรีไวน์อีก ดูไม่ถึงตอนจบสักที
ก็ตอนจบพระเอกตายนี่นะ รับไม่ได้ น่าจะมีปาฏิหาริย์ให้นางเอกย้อนเวลากลับไปช่วยพระเอกก่อนที่จะโดนยิง
นางเอกอาจจะโดนยิงแทนก็ได้นะ
แต่ถ้าเป็นแอร์ แอร์ยอมนะ เพราะคนที่เรารัก หรือว่าคุณไม่ยอม ว่าไงจ๊ะเพื่อน อะไรนะ เมื่อไหร่ ที่ไหน รู้ละรู้ละ เดี๋ยวฉันจะรีบไป
แอร์เป็นอะไร
เยเมย์กำลังจะแต่งงาน เหลือเชื่อมากเลยนะกวิน ยังกับนิยายอะ ยายเมย์ไปเดินแบบที่มาเก๊าแล้วก็หลงทาง เจอพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย แล้วก็ไปกินข้าวกัน รักกัน แล้วผู้ชายคนนั้นก็ขอยายเมย์แต่งงาน ทั้งหมดนี้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองนะ โรแมนติกที่สุดเลยนะ
เจอกันวันเดียวเนี่ยนะ จะไว้ใจได้เหรอ
ขอบคุณนะ ที่ทำลายความรู้สึกดีๆอะตกลงคุณจะไปพร้อมกับแอร์เลยไหมอะ
อ่า ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมจะไปขี่จักรยานกับเพื่อน แล้วผมจะตามคุณไปทีหลัง
ก็ดี งั้นแอร์กับเพื่อนจะได้ไปเที่ยวกันให้เต็มที่เลย แต่คุณอย่าลืมตามไปทีหลังนะ
ครับ
จะซื้อประกันการเดินทางดีไหมอะ
ซื้อเถอะ เวลาเราเดินทางอ่ะ เราไม่รู้จะเจออะไร เพื่อนผมอ่ะเวลาเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็มานั่งเสียใจ บอกว่ารู้เงี้ย ซื้อประกันตั้งแต่แรกซะก็ดี
อือฮึ งั้นแอร์ซื้อประกันเลยแล้วกันเนาะ
อ่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ อู่โทรมาสงสัยมีเรื่องงาน
จ้า
ครับ
บอกเลิกกับแอร์ยังวะ เพื่อนๆเตรียมจัดปาร์ตี้แล้วเนี่ย
เสียเลิกแล้วว่ะ แอร์จะไปมาเก๊า สงสัยกูต้องไปบอกเลิกเขาที่นั่น
เรื่องมากจังเว้ย บอกซะตอนนี้เลยดิ
ไม่ได้ กู plan ไว้แล้ว กูจะบอกเลิกเขาอะตอนวันครบรอบเจ็ดปี ผู้หญิงก็จะได้จำกูไปตลอดชีวิตไง
คือฉันไม่ได้ซื้อน้ำหนักเพื่อโหลดกระเป๋ามานะคะ แต่ว่ามีโลชั่นอยู่ขวดนึง จะเอาขึ้นเครื่องก็ไม่ได้ จะทิ้งมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นโลชั่นยาแก้แพ้ ถ้าเกิดอาการกำเริบขึ้นมาฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ทำยังไงดีอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณช่วยอะไรมิ้นหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยอะไรล่ะครับ
คือมิ้นมีโลชั่นยาอยู่ขวดหนึ่งอะค่ะ จะทิ้งมันก็ไม่ได้ มันสำคัญกับมิ้นมากๆเลยค่ะ ถ้ามิ้นอยากจะขอรบกวนฝากไปกับกระเป๋าคุณหน่อยได้ไหมคะ เอ่อ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คุณมิ้นจะเอาโลชั่นเลยหรือเปล่าครับ
ที่ร้านกาแฟก็ได้ค่ะ
ร้านกาแฟ
ถ้าคุณกวินไม่รีบไปไหน มิ้นอยากจะขอเลี้ยงกาแฟสักแก้วนะคะ เป็นการขอบคุณที่คุณกวินช่วยมิ้นเอาไว้
โทษนะครับ จ้าแอร์ ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ จ้า
ไปทำอีท่าไหนเข้าล่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเขาหลอกผม
ก็ก่อนจะทำอ่ะ ไม่คิดให้ดีซะก่อน
รู้งี้ ผมไม่รับฝากของเขาก็ดีอะ
งงงี้ ทำแบบนี้ก็ดี เห็นพูดอย่างนี้กันทุกคน เอาอย่างนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะเอาไหม
เอาครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ผมไม่รับของจากคนแปลกหน้า
คือมิ้นมีโลชั่นยาอยู่ขวดหนึ่งนะคะ จะทิ้งมันก็ไม่ได้ มันสำคัญกับมิ้นมากมาก ถ้ามิ้นอยากจะขอรบกวนฝากไปกับกระเป๋าคุณหน่อยได้ไหมคะ นะคะ ช่วยมิ้นหน่อยนะคะ
ขอโทษนะฮะ คือผมจะเอากระเป๋าขึ้นเครื่องเหมือนกันนะฮะ
กระเป๋าคุณก็ใบใหญ่นะคะ น่าจะโหลดนะคะ แล้วเดี๋ยวมิ้นจะได้ไปนั่งกับคุณไงคะ
ไม่ดีกว่าครับ คือผมเข็ดละ
มาคนเดียวเหรอพ่อหนุ่ม
อ๋อครับ เอ่อแล้วแล้วป้ามาคนเดียวเหรอครับ
กุลชาติลูกชายป้าต้องผ่าตัดกระทันหัน ลูกสะใภ้เขาเอาแต่ร้องไห้ ผู้พันก็เลยต้องอยู่ดูแล
ฮะ แล้วแล้วป้ามาทำไมอะฮะ
ก็ต้องมาสิจ๊ะ ป้าต้องมาบนให้ลูกชายป้าน่ะปลอดภัย
อืมเหรอครับ ไม่เสียดายค่าตั๋ว
ค่าตั๋วแค่เนี้ยไวน์ของผู้พันขวดนึงยังแพงกว่าเลยจ้า
อ๋อฮะ
แต่ก็ดีนะ ป้าได้ค่าตั๋วคืนเต็มจำนวนเลย ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก ตอนโทรไปยกเลิกตั๋วพนักงานเขาบอกว่าเคลมได้ ถ้าญาติป่วย ถ้าซื้อประกันการเดินทางไว้ เขาก็จะคืนเงินค่าตั๋วให้เรา ผู้พันก็จะได้เงินคืน ประกันเนี้ยเขาดีนะ
ป้าครับ ให้ผมช่วยพับไหมครับ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ ป้าพับเองได้ ยังไม่แก่ขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยคุณแล้วกระเป๋าผมคุณคุณป้าครับโทษนะฮะป้า
อืม
คุณ
อะไรนะ
ในกระเป๋าผมป้าโทษคุณกระเป๋าผม
Have you bought AirAsia Insure? Please fill in AirAsia baggage claim and keep this to your insurance company when you go back to your country.
อุตส่าห์ย้อนเวลากลับมาได้ ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยวะ อาหารที่นี่อร่อยดีนะ
อืม
อืม แล้วเมย์อ่ะเป็นไงบ้าง
เมย์เหรอ เมย์ก็ดูมีความสุขดีนะ เจ้าบ่าวก็หล่อนิสัยดี น่ารัก เหมาะสมกันมากเลยอ่ะ นี่รักกันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองนะ โรแมนติกกว่านี้มีอีกไหมอ่ะ
เฮ้ย
พวกแกเป็นใครอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ
สมมติตรงไม่โยก
ของอยู่ที่ไหน
ผมทิ้งไปละ
他说他已经能掉了。
เดี๋ยว ปล่อยผมก่อน แล้วผมจะบอก ไอ้ไอ้นี่
กวิน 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 เป็นอะไรทำไมนิ่งไปอ่ะ
แท็กซี่กำลังจะมาแอร์ผมว่าเราขึ้นแท็กซี่กันดีกว่านะ โถ่เว้ยนี่มันกรุงเทพหรือมาเก๊าเนี่ย รีบไปเติมแก๊สเลยเหรอวะ
他在那里。
เฮ้ย แอร์ แอร์ แอร์
ตกลงคุณจะไปพร้อมกับแอร์เลยไหมอะ
แอร์ ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมจะไปขี่จักรยานกับเพื่อน แล้วผมจะตามคุณไปทีหลัง
ผมขอโทษ
เฮ้ย แอร์ เฮ้ย
กวิน คุณอย่าเป็นอะไรนะ
Please calm down. He is now.
ไม่จริงใช่ไหมคะหมอ ไม่จริงใช่ไหมคะ
นี่หมอกอดแฟนผมทำไมเนี่ย หมอบอกข้อเท้าแพลง ก็เลยเข้าเฝือกไปก่อน
กวิน
ไม่เป็นไรนะ ขี้แงจัง ไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องร้องนะ
Do you have any insurance to claim?
Yes, I got a travel accident insurance, doctor.
Okay, I will write a medical certificate. Please keep the receipt to claim too.
อืม <laughs> ไม่ร้องไม่ร้องหยุดร้อง นะ
ยังเจ็บมากไหม
ก็นิดหน่อยนะ
Ladies and gentlemen, your attention please. Air Asia flight
F D twenty-five forty-three, arrival fourteen fifteen to Bangkok is delayed
due to late arrival of our inbound aircraft. The estimate time of the arrival of the aircraft is
sixteen fifteen. Please remain seated and we will call for boarding
as soon as the aircraft is ready. We regret the inconvenience caused and thank you for your cooperation.
ทำไมทำหน้างี้ล่ะ ก็แค่เครื่องออกช้าสองชั่วโมงเองนะ อืม แอร์ว่าเราได้เจ้ามือเลี้ยงข้าวแล้วล่ะ
ใครเจ้ามือ
ก็นี่ไง ก็ประกันการเดินทางที่กวินบอกให้แอร์ซื้ออะ แอร์ว่าเราน่าจะได้สักสองพัน ก็ถือซะว่าได้กินข้าวฟรีก่อนกลับเมืองไทยไง เอาน่า อย่าอารมณ์เสียเลยนะ
ผมไม่ได้อารมณ์เสีย ผมกลัวไม่ทันเวลา
จะไปห้องน้ำเหรอ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน ผมกัปตันวิเชียร มีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ขณะนี้มีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งต้องการส่งเสียงไปยังสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ในเที่ยวบินนี้ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ
ฮัลโหล เอาละฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณ คุณได้ยินผมเปล่า คุณนั่นแหละไม่ต้องหัน คนอื่นเขารู้หมดแล้ว ผมจะเริ่มเล่าแล้วนะ วันเนี้ยเมื่อเจ็ดปีก่อน ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นเธอเป็นลม แถมอ้วกเลอะใส่เสื้อผมด้วย พอตอนนั้น พอผมได้เห็นหน้าเธอ ผมก็รู้ทันทีเลยว่าเธอเป็นผู้หญิงสามกอ กอแรก หูกลาง อันนี้ไม่ต้องอธิบายมาก ถ้ารวบผมเธอขึ้นก็คงเข้าใจ กอที่สอง หน้ากลม ส่วนกอที่สามก็โก๊ะ แล้วยิ่งเจอกันมากขึ้น ผมก็รู้ว่าเธอซุ่มซ่าม บ้าของเซลล์ ติดละคร นอนน้ำลายยืด แถมบ้าจี้อีกต่างหาก
พี่บ้า
ดูเหมือนไม่มีอะไรดีเลยนะ ทำเอาผมอยากเลิกเป็นแฟน แล้วชวนให้เธอมาใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆ เธอชอบบ่นว่าผมทำกับเธอเหมือนเป็นอากาศ ใช่ เธอเหมือนอากาศจริงๆ อยู่รอบๆตัว ไม่มีใครสนใจ แต่ขาดสักห้าที ก็ถึงตายแล้ว อ่า แต่งงานกับผมนะ คุณน่ะ จะหันมาได้ก็ต่อเมื่อคุณตอบ yes เท่านั้นนะ ถ้าคุณตอบ no อะ ผมอาจจะเผลอจับคุณโยนลงจากเครื่องบิน ที่ความสูง ห้าพัน เมตรก็ได้นะ
สวมแหวนให้ฉันสิ เพราะถ้าคุณไม่สวม ฉันก็อาจจะเผลอจับคุณโยนลงจากเครื่องบินด้วยความสูง ห้าพัน เมตรบ้างก็ได้นะ